สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone ที วี ทุกคนครับ วันนี้มีข่าวลือที่น่าสนใจสุดๆมาฝากกัน ASUS เตรียมเปิดตัว ROG Phone 2 ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ คาดว่าเปิดราคาในจีนที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในปีนี้เราน่าจะเห็นมือถือเกมรุ่นใหม่จาก ASUS ที่มาต่อยอด ROG Phone ที่ออกมาในตลาดตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ล่าสุดมีรายงานมาว่า ASUS ROG Phone นะฮะ จะได้รับการเปิดตัวที่ปักกิ่งประเทศจีน ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ส่วนข้อมูลของตัวเครื่องในขณะนี้แม้จะยังมีออกมาไม่มากนัก นอกจากข่าวก่อนหน้านี้ว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แต่มีรายงานจากแหล่งข่าวออกมาว่า ASUS ROG Phone สอง จะมีด้วยกัน สอง รุ่นย่อย โดยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไทยนั่นเองครับ ยังไงก็รอดูสถานการณ์กันต่อไป ทีมงานจะรีบนำมาบอกกันทันที สวัสดีครับ